สวัสดีค่ะ หมวยมาแล้วนะคะ แล้วก็น้องดอลล่าสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาวราศีธนูนะคะลัคนาธนูหมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะ หัวข้อแรกนะคะ หัวข้อของ การงานค่ะ การงานณปัจจุบันเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มค่ะ สิบดาบหนักหนาสาหัสมากนะคะ The Magician The Empress ค่ะอ่า The Emperor The Empress เลย ว้าว The Death ใต้สำรับเป็น สามถ้วยนะคะ ขอโทษที แมวสะดุ้ง โอเค ก็เป็นเรื่องที่ต้องแบกรับภาระปัญหาหน้างานเยอะมากพอสมควร แต่คุณก็พยายามทำมันให้ลุล่วงสำเร็จไปได้นะคะ จะมีเจ้านายที่เป็นผู้ชายและผู้หญิงที่มีตำแหน่งนะคะ คอยช่วยเหลือ support คุณนะคะ ทั้งคู่นี้เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับคุณที่คุณสามารถเดินไปต่อ เดี๋ยวจะมีงานบางสิ่งบางอย่างที่ปิดจบ กระทันหันแล้วก็ ทำเกิดขึ้นใหม่อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เหมือนแบบว่าคุณอาจจะจบภาระตรงนี้แล้ว แล้วก็อาจจะมีคนมาทำแทนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าอาจจะได้โบนัสตรงนี้ รายได้พิเศษตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นมาสามถ้วยตรงนี้ มาหัวข้อต่อมานะคะ หัวข้อของการเงินค่ะ การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวธนู เตรียมเพรสเหมือนกันค่ะ โอ้หมวยขอสับไพ่ละกัน มันซ้ำอ่ะ แต่หมวยก็สับไพ่แล้วนะทุกคนเห็นไหม The Fool ค่ะอ่ะ เป็น energy ที่ดีนะคะ น้องลาล่าไม่บังช็อตแม่ลูก ไม่บังสามเหรียญค่ะ ไม่บังกล้องแม่ลูก ราชินีถือเหรียญนะคะ เห็นไหมมีลูกกวนตัวนะคะ แปดเหรียญค่ะ ใต้สำรับเป็น เจ็ดดาบค่ะ ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าอ่าคุณอาจจะได้โชคลาภในการเป็นคุณแม่เนี่ยแหละ อืมมีหลายทางนะคะ ก็แล้วแต่คู่แล้วแต่คนนะคะ หรือว่ามีความสุขมากในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวคนรักเปนะคะ ในเดือนนี้ แล้วก็มีอาจจะมีโชคลาภมาจากผู้หญิงที่มีตำแหน่งนะคะ เพราะว่าเขาเล็งเห็นแล้วว่าคุณตั้งใจแน่วแน่ทำงานให้ลุล่วงเสร็จได้ไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็รู้จักวางแผนและแก้ไขปัญหามันนะ อืม ก็สุดท้ายในเรื่องของความรักนะคะหมวยขออนุญาตแล้วกันนะคะ ความรักในเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างของชาวธนูนะคะ เริ่มค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ The Hierophant อัศวินถือถ้วย สี่ดาบ The Hermit นะคะ แล้วก็สิบถ้วย จบดีค่ะ จบสวย Happy Ending Powerful เลย ก็มีการวางแผนที่จะตัดสินปัญหา หรือว่าบางคู่อาจจะมีการวางแผนไปทำบุญกันได้ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ วางแผนที่จะให้ แต่ในใจคุณน่ะ คือคุณน่ะเป็นคนที่ให้ ให้คนรัก support คนรัก ไม่ว่าจะวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาในเดือนนี้อาจจะโอ้ไม่สมดังปรารถนา ไม่ไม่เป็นไปดังใจที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะ The Hermit คุณก็เลยเก็บตัวเงียบๆเก็บกับความรักคนเดียว แต่ว่าบทสรุปผลรวมแล้วอาจจะเป็นเหมือนแบบ อารมณ์วันนั้นของเดือนถ้าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นช่วงที่อากาศร้อนของผู้ชายหงุดหงิดบ่อยอะไรประมาณนี้ไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของความรักแต่บริบทโดยรวมแล้วการเป็นคู่รักหรืออยู่ด้วยกันแล้วการเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยมีความสุขดีมากๆนะคะ ก็มาดูนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ไพ่ Romance Angel เนี่ยจะช่วย guideline ให้กับชาวธนูว่าอย่างไรบ้างนะคะ มีสกิดลูกสาวให้ขยับหน่อย ขอบคุณค่ะ เห็นไหมดอลลาร์ฟังรู้เรื่อง ขอบคุณค่ะลูก บังซีนแม่ไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่ๆรักดอลลาร์มากกว่าแม่ Soulmate ค่ะ คุณเป็นคู่กันอยู่แล้ว Pay attention to the red flag นะคะ จะมีสัญญาณแดงเตือน unrequited love คุณรู้ไหมการที่แบบเขา ignore คุณไม่สนใจคุณเขาอาจจะมีเรื่องเหนื่อยเรื่องอะไรแล้วแต่ everything คุณอาจจะไม่ทราบเพราะว่าเขาไม่ได้บอก แต่คุณรู้ไหมว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ให้ความรักมากกว่า อาจจะเป็นชาวธนูเองก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคุณแฟนชาวธนูเองก็ได้เหมือนกันนะคะ Love yourself first ใดๆแล้วก็ต้องรักตัวเองก่อนนะคะ Release your ex มีเรื่องอะไรที่มัน จะผิดจะโกหกกันได้ที่ผ่านมาก็ให้ลืมกันไปนะคะ เพื่ออความแข็งแรงของการเป็นคู่รักและครอบครัวต่อไปเนาะ get to อ่ะ getting to know each other นะคะก็เนี่ยแหละ จะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายที่เขาหรือเธอคนนั้นไม่ได้บอกเชลจูนูนะคะ แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ อืม เพราะว่าเรื่องใหญ่อะมันได้ฟาดกันมาแล้วนะคะ <laughs> อืมไว้บอกแค่นี้ แล้วก็อ่ะปิดจบความรักนะคะว่าไพ่ Romance Angel เนี่ยคำตอบของนางฟ้าเนี่ย จะปิดจบและ guideline นำทางอย่างไรบ้างเนาะ Romance ค่ะ สุดท้ายก็กลับมา sweet เหมือนเดิม no need to worry ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จัดการเอง compromise นะคะเนี่ยเห็นไหมเขาจะจัดการแล้วก็สมเหตุสมผลด้วย หรือไม่ก็คุณคือ vice versa ในทางกลับกันก็ได้นะคะ สลับกันได้เนาะ yes ค่ะ ทุกอย่างจะลงตัวเห็นไหมอย่างที่หมวยบอกเปิดมาพูดปุ๊บเปิดปุ๊บเลยเห็นไหม in the near future ในอนาคตเร็วๆนี้ communicate clearly ขอให้ clear energy ของตัวเองนะคะ เป็นในเรื่องที่ดีๆนะคะ เปิดรับนะคะว่า อืม มีกระทั่งมีกระทบกระทั่งกันก็ต้องมีการกลับมาปรับความเข้าใจกันได้เช่นกันนะคะ มา มาดูนะคะว่าไพ่โซเดียชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวธนูบ้างนะคะ ลีโอค่ะ ราศีสิงห์เป็นธาตุไฟ แคปริคอร์นค่ะ ราศีมังกรเป็นธาตุดิน และแคนโซค่ะ ราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำ โอเค จะรีบพูดไปไหน ขอจบชาวราศีธนูลัคนาธนูแต่เพียงเท่านี้นะคะ หมวยก็พรุ่งนี้จะต้องไปบวชแล้วเห็นไหมวันนี้ยังขยันอยู่ ยังจัดกระเป๋าไม่เสร็จนะคะ แต่ว่ามาปลอบปลอบปลอบโปรมเออปลอบโยนลูกก่อน เพราะว่า ลูกเป็นเด็กน่ารักนะคะ หมวยก็ฝากพี่แม่บ้านเอาไว้ เขาก็มีได้รับ feedback ที่ดีคือน่าชื่นใจ เขาก็บอกว่าน้องดอลล่าน่ารักนะคะ พอเปิดประตูเข้ามาดูให้นะคะ น้องก็จะ เข้ามาออดอ้อนเอาตัวมาถูขาถูแขนพี่เขานะคะ ก็น้องดอลล่าเป็นอย่างนี้ เพราะว่าหมวยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก แล้วที่สำคัญหมวยโชคดีว่าน้องดอลล่าฟังสิ่งที่หมวยพูดเข้าใจจริงๆนะคะ ไม่ได้อวยลูก แล้วเขาอ่ะก็ปฏิบัติตัวประพฤติดีมาตลอดนะคะ ก็ได้รับความชมเชยจากคนรอบข้างพี่ๆ แล้วก็พี่ๆในช่อง ก็ขอขอบคุณมาก สิ่งที่หมวยดูแลลูกมาได้ได้แล้ว ความดีก็ต้องตกที่ดอลล่านะคะ ดอลล่าเป็นเด็กที่ดีมากนะคะ ฟังรู้เรื่อง สื่อสารรู้เรื่อง เป็นบุญของหมวยโชคดีมากที่ได้น้องดอลล่ามานะแม่รักหนูนะคะ แล้วก็ หมวยไปบวชน้องยินดีรีบมาช่วยจัดกระเป๋า เพราะว่าแขวนชุดขาวเอาไว้ เขารู้ว่าแม่จะต้องไปปฏิบัติธรรมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ เพราะว่ามีคน support มีแม่บ้านที่ดี เป็นพี่คนหนึ่งเลย เขา สำหรับหมวยเขาไม่ใช่แม่บ้าน เขาเป็นพี่คนหนึ่ง พี่สาวคนหนึ่ง เวลาหมวยไม่สบาย ก็จะช่วยเหลือกัน เป็น family ที่หมวยโอเคมากๆ โชคดีมากๆที่ได้ รับการดูแลจากพี่แก้วนะคะ แล้วก็คอยช่วยมาสอดส่องเวลาหมวยไปปฏิบัติธรรมมาดูแลน้องดอลล่าให้ โอเค ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ซาบซึ้ง แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ของดอลล่าด้วยที่ support support ดอลล่าก็ได้ค่ะ ไม่ต้อง support หมวยใดๆแล้วค่าครูอ่ะ หมวยก็ให้น้องดอลล่าครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งหมวยก็ไปทำบุญนะคะ เอ่อ แล้วก็ที่สำคัญหมวยไม่ได้ถือจะมีชื่อเสียงกับช่อง หมวยทำด้วยด้วยภารกิจหน้าที่นะคะ ด้วยภารกิจหน้าที่แล้วก็ อยากจะทำต่อไป เพราะ น่าจะเป็นภารกิจหน้าที่ของหมวยที่จะต้องมาทำ ไม่คิดว่าคนขี้อายคนหนึ่งจะมาพูดเปิดกล้องแล้วเปิดช่องอะไรได้ขนาดนี้ หมวยก็ไม่อยากจะสัญญาแต่ก็พูดได้เลยว่าเป็นสิ่งที่รักหมวยก็ทำไปตลอดแหละ แล้วหมวยไม่ต้องการโด่งดังด้วย ไม่ได้ใช้เงินหรืออะไรซื้อช่องทำไปเรื่อยๆค่ะ จนเหี่ยวแก่ย่นหมวยก็จะทำนะคะสำหรับช่องตรงนี้ ก็เป็นวิทยาทานนะคะ เพื่อดำรงอยู่กับ พระพุทธศาสนาต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อตัวเองด้วยไปสู่ปัจจัยนิพพานนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปบวชแล้วจริงๆ แล้วหมวยก็เป็นคนแบบนี้จริงๆ ถ้าใครรู้จักหมวยเนื้อแท้จริงนะคะ หมวยจะเป็นคนแบบนี้นะคะ ไม่เฟกไม่ไม่สตอเลยไม่ชอบนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณที่ support น้องดอลลาร์นะคะ โอเค ก็ขอให้ชาวธนูตั้งทั้งสามหัวข้อเลยนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดไปช่วยติดตามหมวยในช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ บ๊ายบาย